สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับ ได้เวลาคุยกับท่านจันทร์แล้ว ถ้าถามท่านจันทร์ว่าเมื่อตอนสมัย ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เป็นทหารก็เป็นสักนาวาตรีนาวาโทเนี่ย เวลาไปเที่ยวผู้หญิงเนี่ยไปไต้หวันเปโท เราไปเที่ยวที่เกาหลีเมียอารี เราไปเที่ยวที่ตงกวนเมืองจีนโอ้โหไปกันบอกนั่นแหละนั่นแหละคือสวรรค์เลย แต่มาปีนี้กลับกัน เขาใช้เมืองไทยเป็นที่มาเที่ยวมันเกิดอะไรขึ้นครับนมัสการครับ
ก็เพราะว่าเขาย้ายสวรรค์เนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาย้ายสวรรค์จาก
เออ
จากเกาหลี มาสู่เมืองไทยคือจริงๆท่านต้องเข้าใจนะว่าสวรรค์เนี่ย เวลามันอยู่ประจำที่เนี่ยมันจะเป็นนรก
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสวรรค์ที่เกาหลีเนี่ย ได้เวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สวรรค์อีกต่อไป ก็เลยต้องเปลี่ยนพื้นที่จากเกาหลี มาสู่ประเทศอื่นแม้ที่สุดมาสู่ประเทศไทย ตอนนี้ผู้หญิงไทย หรือผู้หญิงที่มาขายบริการ ในประเทศไทยก็เริ่มจะไม่เป็นสวรรค์แล้วนี่
โอ้ยังเยอะอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ จีนเนี่ย เขาปิดละไอ้ที่ผมเอ่ยชื่อตงกวนเลยฮ่องกงไปหน่อยที่บอกโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลย เจอสีจิ้นผิงเข้าไปปิดหมดนะครับแล้วก็กำลังจะปิดมาเก๊า เพราะมีบ่อนด้วยบ่อนแบบแปลว่าแปลว่าไอ้คาสิโนเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมีซ่องในที่เดียวกันมันของคู่กันจะปิดหมดเลยเกาหลี เกาหลีย้ายมาเปิดเมืองไทยหมดเลย
อืม
มาเปิดเขาเรียกว่า เค ที วี มีร้องคาราโอเกะในห้องแล้วก็อะไรกันได้หลายอย่างพอเกาหลีปิดก็มาเปิดที่นี่โอ้โหคนนี้เต็มไปหมดเลยครับแล้วกฎเกณฑ์เยอะแยะหมดมีแต่พวกนั้นมาเที่ยวกลายเป็นคนไทยเนี่ยไม่มีกำลังในการเที่ยวกลายเป็นว่าคนเกาหลีคนจีน แต่ส่วนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเที่ยวในจุดของเขาเขาจะเที่ยวอยู่ในบริเวณพัดพงในอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะอยู่ในกลุ่มเขาเลยแต่ว่าคนจีนเนี่ยไปยาวเลยท่านแล้ว เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห แสดงว่าบ้านเมืองเราถดถอยกับเขาเยอะนะครับเพราะสมัยก่อนเราไปเที่ยวเนี่ยเพราะเขาไม่มีตอนที่ผมไปเกาหลีนะเกาหลีไม่มีอะไรเลยนะครับ ขณะผมเป็นนาวาโทนาวาเอกไปเกาหลีเนี่ยยังไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ไปดิครับเรานะไม่มีอะไรเลยมันมีทุกอย่าง เช่นเดียวกันกับจีนเนี่ยครับท่านไปดูดิครับ เราเราเศรษฐกิจเราถอยจนกระทั่งมันออกมาตรงนี้แย่แล้วนะครับแย่แล้ว
คือหมายความว่าเขามีเศรษฐกิจเหนือกว่าเราเขาก็เลยนำเงินที่มีมากเนี่ยมาซื้อบริการจากประเทศของเรา
ใช่ครับ ครับ
และเราก็เป็นเพียงผู้ขายบริการ
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้ที่ ไปซื้อบริการ
ใช่อย่างเกาหลีเนี่ยกฎหมายยังห้ามแต่ญี่ปุ่นนี่สุดยอดกว่านะครับ เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยผู้หญิงญี่ปุ่นขายตัวทั้งประเทศนะครับเพราะไม่มีจะกิน แล้วก็ขายมาเรื่อยเลยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ถ้าท่านไปหาโสเภณีในญี่ปุ่นเจอที่เป็นญี่ปุ่นนะครับ ไปหาโสเภณีในญี่ปุ่นก็จะเป็นคนไทยฟิลิปปินส์ มาเลอินโดอะไรเงี้ย ไปหาที่ประเทศญี่ปุ่น โสเภณีเป็นญี่ปุ่น ไม่มีโอกาสเจอเลย
เมื่อคราวที่แล้วท่านบรรณวิทย์พูดถึงเรื่องหญิงงามเมือง
เศรษฐกิจดี อืม
อาตมา อยากจะฝากเล่า บอกพวกเราถึงเรื่องราวในสมัยพุทธกาลเนี่ย นางสิริมาเนี่ยเป็นหญิงงามเมือง แล้วเธอสวยงามมาก แล้วเธอเลือกที่จะ มีชีวิตอยู่แบบเป็นครูสอนเด็กหนุ่มมาแหละ
อืม
เป็นครูสอนเด็กหนุ่มให้รู้จัก การ ดำเนินกิจกรรม แบบผู้ชายผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่ หญิงงามเมืองเนี่ยเหมือนกับเป็นดอกไม้ในสวนสาธารณะ
อืม
เป็นพื้นที่ที่ให้คนส่วนรวมได้เชยชม โดยที่ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ประมาณนั้น เพราะนั้นแต่รู้สึกจะราคาแพงมาก
ครับ
คำว่าหญิงงามเมืองเนี่ยถ้าใครจะไปซื้อบริการเนี่ยก็จะราคาแพง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เคยสอนธรรมะ ว่าดูเถิดแม้แต่นางสิริมาที่ว่าสวยสดงดงามเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ย นางก็ต้องเหี่ยวย่นแก่เฒ่าหมดสภาพของความสวยงามไป
อืม
อาตมานึกถึงในพระไตรปิฎกว่านารีจะดูขอโทษไม่ใช่ในพระไตรปิฎกในหนังสือเล่มหนึ่ง
อืม
หนังสือเล่มหนึ่งมีบทกวีว่า นารีจะดูงามก็เมื่อยามที่ยังเยาว์แก่แล้วก็เหี่ยวเฉาบ่มีส่วนที่ควรชม ดุจดวงบุปชาติงามวิลาสหน้าเด็ดดมแรกบานก็งามสมแต่บ่นานก็โรยรา หรือไม่ก็กี่ต่อนะท่านบรรณวิทย์หนึ่งเตาะแตะ เตาะแตะหมายถึง
เต่งตึง
อ่าหนึ่งเตาะแตะสองเต่งตึง
สองเต่งตึงสามโต่งเต่ง
ตองเตงเนาะทำไมคล่องจังท่านบรรณวิทย์
<laughs> ฮะ
แล้วก็สี่ต้อง
ตาย
ตายเห็นไหม อาตมาไปเจอตาลปัตรที่วัดบางเพ็งใต้
อ่า
งานศพ
อืม
ตาลปัตรแรกเตาะแตะ
อืม
ตาลปัตรที่ตาลปัตรที่สองเต่งตึง
อืม
ตาลปัตรที่สามตองเตงตาลปัตรที่สี่ก็ต้องตาย
อืม
ท่านฟังแล้วแปลกไหม
ก็เป็นจริงเลยครับสัจธรรมเลยเนี่ย
เป็นจริงแต่คือที่วัดบางเพ็งใต้มีจริง
อืม
วัดบำเพ็ญเหนืออยู่คนละฝั่งคลองแสนแสบ เนี่ยก็เป็นวัดสวดศพ แล้วก็บางวัดก็มีตาลปัตรแรกเกิด ตาลปัตรที่สองแก่ ตาลปัตรที่สาม
เจ็บ
เจ็บตาลปัตรที่สี่
ตาย ตาย
ตายเกิดแก่เจ็บตายหรือ บางวัดตาลปัตรแรกไปไม่กลับ
หลับไม่ตื่น
ปัจจุบันที่
ฟื้นไม่มี
ฟื้นไม่มี
หนีไม่พ้น
ไปไม่กลับ
หลับไม่ตื่น
หลับไม่ตื่น
ฟื้นไม่มี
ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นแปลว่าอะไรท่านบรรณวิทย์
หนีไม่พ้น ตาย
อ้าวแสดงว่าทั้งหมดก็ตายตายตายหมดเลยสิ
เดินทางไปสู่ความตาย เกิด
จริงๆคำว่าไปไม่กลับเนี่ยคือ กาลเวลา
อืม
กาลเวลาเนี่ยไปแล้วไม่กลับมาเลย
อ๋อฮะ
หลับไม่ตื่นก็คือปุถุชน หลับอยู่แต่กิเลสนั่นแหละไม่ตื่น
อืม
ฟื้นไม่มีคือพระอรหันต์ พอท่านตายจากกิเลสแล้วไม่มีฟื้นกลับมาเป็นผู้มีกิเลสอีก
อืม
ส่วนส่วนหนีไม่พ้นก็คือกรรม
อืม
กฎแห่งกรรม ยุติธรรมที่สุดเราเล่าให้ท่านบรรณวิทย์ฟังด้วยนะว่าตอนนี้ที่มูลนิธิกำลังเผยแพร่หนังสือชุดกฎแห่งกรรม
อืม
ของทอเลียงพิบูล
โอ้คุณทองหยกเลียงพิบูลเขียนดีเลยฮะ
อ่า
ลูกลูกลูกชายท่านก็เป็นทหารเรือนะครับอ่าเป็นนักบินรุ่นพี่ผมฮะ
อ่า อ้าวเหรอ
ครับชื่อทวีชัยเลียงพิบูลพี่ปีนะ
แล้วแล้วตอนตอนนี้ยังอยู่ไหม
เออไม่ได้เจอกันนานแล้วฮะ
เนี่ยอาตมา
น่าน่าจะตายแล้วนะครับเพราะว่าผมเป็น นักนักเรียนเรือเขาเรือเอกแล้ว
คือ หนังสือท่าน ทองหยกเลียงพิบูลเนี่ย หรือทอเลียงพิบูลเนี่ย อาตมารับมาจากธรรมสภา ที่ถนนพระบรมราชชนนีหนึ่งหนึ่งเก้า ชุดหนึ่งมีเจ็ดเล่มเล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ด แล้วก็เล่มหนึ่งตกประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยหน้าปกแข็ง
ครับ อืม
ขายเล่มละสี่ร้อยบาทแต่เราไปซื้อมาในราคาเล่มละสองร้อยบาท
second hand
ก็ใหม่เลยละ
เหรอฮะอ๋อนึก
เออก็เพียงแต่ว่าไม่ได้หนังสือที่พิมพ์ใหม่
อ๋อ
แต่เป็นหนังสือที่แกะกล่อง
อืม
ก็ปรากฏว่า เอ่อเจ็ดเล่มเล่มละสองร้อยเท่าไหร่นะท่านบรรณวิทย์
เจ็ดสี่ยี่แปด
เจ็ดเล่มเล่มละสองร้อย
อ้าวไอราคาเต็มสี่ใช่ไหมถ้าซื้อสองร้อยก็เจ็ดสองสิบสี่โอ้ยถูกพันสี่เอง
พันพันสี่
พันสี่เอง
ราคาเต็มเต็มยี่สิบแปด
ยี่แปดเจ็ดสี่ยี่แปด
สองพันแปด
ใช่ฮะ
ทุกวันนี้เรารับมาชุดละ ชุดละ หนึ่งพันสี่
อืม
เราจำหน่ายชุดละหนึ่งพันสี่
อืม
ไม่ได้คิดค่าบริหารจัดการใดๆก็ปรากฏว่ามีคน
อืม
อุดหนุนกันมาในช่วงไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย สักประมาณสามสิบชุดแล้ว
อืมโอ้ท่านมีเยอะเลยฮะ
มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบชุด
หนังสือท่านดีนะครับผมเคยอ่าน
หนังสือกฎแห่งกรรมดีมาก
ครับผมเคยอ่านฮะ
ก็อยากจะฝากบอกท่านบรรณวิทย์ว่าถ้าท่านต้องการจะ
อ่า
หาผู้ทำบุญเนี่ยนะ
อ่า
สนับสนุนกฎแห่งกรรมชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทซึ่งราคาเต็ม สองพันแปดร้อย บาท
อ่านแล้วจะได้จิตใจสะอาด
อ่าก็ปรากฏว่าหนังสือชุดนี้ เราจำหน่ายชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
อืม
ปัจนี้จำหน่ายมาได้สามสิบชุดแล้ว
อืมโอ้เก่งฮะ
มีโควต้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชุด
หนึ่งร้อย อ่า
อาตมาก็เลยอยากจะฝากบอกท่านบรรณวิทย์ว่า
ครับ
เรามาช่วยกันระดมสรรพกำลังเพื่ออุดหนุน
อืม
งานของธรรมสภาเขาอุตส่าห์พิมพ์หนังสือปกแข็งอย่างดีเลยนะ
ครับ เออฮะ
ปกแข็งอย่างดีเลย
อืม
อาตมาก็เลยตั้งใจว่า จะทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า กรุณาโทรศัพท์ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า หนังสือชุดกฎแห่งกรรม
กรรมอ่าเราลงแล้วให้เบอร์นั้นเลยคนจะได้โทรไปซื้อที่นั่นเลยไม่ต้องส่งสองต่อสามต่อดีฮะดีดีอันนี้ดีมากเลย
เพราะนั้นก็ขอเชิญชวนกฎแห่งกรรมไว้ด้วยประการฉะนี้แล
เอาละเวลาหมดแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ